บักกะปอม พ่อ สมศักดิ์เป็นคนยากจน เขามีอาชีพรับจ้างทั่วไป ผู้ใดมาจ้าง เขาก็ไปรับจ้าง พอได้เงินซื้อกินไปวันๆ เขาอาศัยอยู่กับลูกชายสองคน เมียของเขาได้ตายจากไปเมื่อปีที่แล้ว ลูกชายของเขาชื่อว่าบักกะปอม มันบ่เฮ็ดบ่สร้างอิหยังจักอย่าง มันหาเลาะกินแต่เหล้า แล้วก็เสพยาไปแต่ละมื้อเท่านั้นเอง กะปอมเอ้ย เป็นหยังคือกินแต่เหล้าแท้ลูก ไปหาเฮ็ดงานเฮ็ดการแหน่เป็นหยัง พ่อแฮ่งบ่สบายนี่ เฮาบ่มีเงินสิซื้อข้าวกินแล้วเด้ลูก โอ้ย บ่ไปเฮ็ดดอก ข้อยขี้คร้าน ข้อยกินเหล้าอยู่ มันหน้าที่เจ้าที่ต้องไปหาเงินมาเลี้ยงลูกน่ะ ไปเถาะแม่ เจ้ามานั่งเฮ็ดอิหยังอยู่นี่ ผู้เป็นพ่อเมื่อได้ยินลูกชายเว้ามาจั่งซั้น ก็ได้แต่ทนเก็บกดเอาไว้ในใจ เขาได้แต่คิดว่าสักมื้อหนึ่ง ลูกชายของเขาสิคิดได้เอง เฮ้ย กะปอม อ้าว สิงห์ มึงออกมาแต่ตอนไหนล่ะ สิงห์ หมู่กินหมู่เที่ยวของกะปอม เมื่อ 5 ปีที่แล้ว เขาถูกจับในข้อหาพยายามฆ่า มื้อนี้ได้รับการยกโทษ ก็เลยได้ออกมาจากคุก เขาก็ฟ้าวตรงลิ่วมาหากะปอมทันที มึงยังเก็บของไว้บ่ เก็บไว้อยู่ กูถ่าให้มึงออกจากคุกมา กูสิได้เอาให้มึง อาซั้นมึงพากูไปเอาเดี๋ยวนี้ กูอดอยากปากแห้งมาโดนแล้ว บักสิงห์มันได้ฝากของบางอย่างไว้กับบักกะปอม มื้อนี้มันออกจากคุกมาแล้ว มันก็เลยมาเอาของของมันคืน หลังจากที่ทั้งสองได้คุยกันจักคราวหนึ่ง บักกะปอมมันก็พาบักสิงห์ย่างเข้าไปในดงกล้วย เพื่อที่สิไปเอาของที่บักสิงห์มันฝากไว้ ก่อนที่มันสิติดคุก ทั้งสองได้มานั่งอยู่เถียงนาอยู่ในป่ากล้วย สิ่งที่บักสิงห์ฝากไว้นั่นก็คือปืนนั่นเอง พร้อมกับยาเพื่อที่สิให้บักสิงห์มันได้เสพ นี่คือปืนของมึง กูยังเก็บไว้มึงอยู่ แล้วกูก็มียาให้มึงเสพพร้อม มึงอดอยากปากแห้งมาโดนแม่นบ่เพื่อน ดีมากหมอ กูได้จัดให้มันเต็มที่เลยสำหรับมื้อนี้ <laughs> เมื่อทั้งสองได้เสพยาเข้าไป ก็เฮ็ดให้เกิดอาการคลุ้มคลั่ง ยั้งสติบ่อยู่ อ๋อ นี่มันยาบ้าสมชื่ออีหลีเว้ย กูใกล้จะบ้าแล้ว โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย สูเฮ็ดหยังนั่นน่ะ ทันใดนั้น พ่อของกะปอมก็เข้ามาพ้อทั้งสองกำลังเสพยากันอยู่ บักสิงห์ มึงออกมาจากคุก มึงก็ยังมาเฮ็ดคือเก่าอยู่เนาะ กูสิไปแจ้งตำรวจมาจับพวกสูทั้งสอง สมศักดิ์ได้เอ่ยปากขึ้นว่าสิแจ้งตำรวจมาจับ เฮ็ดให้บักสิงห์บ่พอใจ ข้อยทรงสิปล่อยเจ้าไปบ่ได้ดอก มึงสิเฮ็ดหยังกู บักสิงห์ได้ยืนถือปืนเล็งมาทางพ่อสมศักดิ์ แล้วบักกะปอมก็ถือปืนลุกขึ้นยืนหันหน้ามาทางพ่อ บักกะปอม มึงสิเลือกเอาหยัง ระหว่างเหล้ายาความม่วน กับพ่อมึงที่มักจ่มทุกมื้อ มึงสิเลือกเอาหยัง ตัดสินใจเดี๋ยวนี้ เร็วๆ บักกะปอมได้ยืนคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วมันก็ยกปืนขึ้นเล็งใส่พ่อของมัน พ่อ เจ้าไปซะ ต่อไปนี้เจ้าอย่ามายุ่งกับชีวิตข้อยอีก ข้อยสิเลือกทางเดินของข้อยเอง หยุด นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ วางอาวุธแล้วมอบตัวซะ ในขณะเดียวกัน ตำรวจที่ซุ่มอยู่ก็ได้ออกมาแสดงตัวเพื่อที่สิจับบักกะปอม ถืกจังหวะที่มันกำลังเสพยาพอดี เฮ้ย ตำรวจมา อย่าคิดที่สิต่อสู้เด็ดขาด เฮาอาจสิใช้มาตรการเด็ดขาดก็ได้ กะปอมหลบก่อน เฮาบ่ยอมติดคุกอีกแน่นอน แต่ว่าบักสิงห์มันบ่ยอม มันได้เปิดฉากยิงตำรวจเพื่อที่สิหลบหนีให้ได้ หยุดเดี๋ยวนี้ คันต่อสู้เฮาสิใช้มาตรการเด็ดขาด อย่ายิงลูกข่อย กะปอม อย่าต่อสู้ มอบตัวเดี๋ยวนี้ ไปทำไม แล่นทำไมกะปอม ถ่าหยังอยู่ เฮ้ย หากูแน่ อย่าหนีกะปอม มอบตัว หยุดเดี๋ยวนี้ อย่าหนี เป็นอีหยังหลายบ่ลุง คุณตำรวจอย่ายิงลูกผมนะครับ ผมขอร้อง มันอยู่ที่ลูกลุงสิตัดสินใจแบบใดครับ ผมทำตามกฎหมายครับ โอ้ย กะปอม ผ่านไปปีกว่า พ่อศักดิ์ก็ได้แต่นั่งเสียอกเสียใจ โทษตัวเจ้าของเอง ว่าเป็นคนที่เฮ็ดให้ลูกเจ้าของต้องตาย กูผิดเอง กูมันบ่ดี กูเฮ็ดให้ลูกกูต้องตาย กูเสียใจหลาย อยู่บ่ได้ดอก ตลอดปีกว่ามานี่ พ่อสมศักดิ์ก็ได้แต่เสียอกเสียใจ คิดฮอดลูกเจ้าของ ย่างจ่มซุมื้อซุเว็นเป็นบ้าเป็นบอ แต่แล้วสิ่งที่เพิ่นรอท่า คือบักกะปอมลูกชายเพิ่นกลับมาหาเพิ่น บักกะปอม พ่อ เจ้าบ่ต้องโทษตัวเจ้าดอก ข้อยมันบ่ดีเอง ข้อยขอโทษ ตอนข้อยมีชีวิตอยู่ ข้อยบ่เคยตอบแทนบุญคุณอิหยังเจ้าจักอย่าง ข้อยเป็นลูกที่บ่ดีอีหลี มื้อนี้ข้อยมาลาเจ้า ขอให้เจ้าเซาคิดฮอดข้อยได้แล้ว ข้อยลาก่อน กะปอม บ่ อย่าไปลูก กลับคืนมา กะปอม บ่ อย่าไปลูก กลับคืนมา พ่อสมศักดิ์แล่นนำก้นลูกเจ้าของเข้าไปในป่า หวังเพื่อสิได้พ้อกับลูกเจ้าของ หลังจากนั้นก็บ่มีผู้ใดพ้อพ่อบักกะปอมอีกเลย